สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้ออกมาตามหาบอนนาด่างครับ ผมบ่ได้ออกมาก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี ผมก็เลยลองออกมาหาบอนนาเบิ่งนะครับ ป่าบอนกับป่าใหญ่เด้ครับ เพิ่นก็เกิดตามทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาเนี่ยครับ เป็นทุ่งนาผมจะลองย่างหาเบิ่งครับ เพิ่งมาครับ เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ นี่นะครับ เป็นป่าใหญ่ครับ บอนสูง สูงประมาณเกือบสองเมตรนะครับ บอนอยู่เนี่ย สูงประมาณเกือบสองเมตรเลย มีแต่ใบสวยๆทั้งนั้น แต่บ่รู้ว่าจะเจอบ่ครับ นี่นะครับ เจอใบนี่ เป็นลายขนนกครับ เป็นไวรัส บ่แม่นครับ นี่นะครับ อ๋อพี่น้อง น่าจะแม่นครับ น่าจะเจอแล้ว นี่ครับ โอ้ นี่ครับ น่าจะเจอแล้ว นี่ครับ โอ้ ด่างอย่างสวยเลย นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ สวยๆครับ บ่รู้ว่าเพิ่นจะลงกัน หรือว่า เดี๋ยวผมเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับผม พี่น้องลงกันครับ นี่ครับ ลงกันครับ นี่ครับ ครับผม ลงกันเป็นเส้นเลยครับ นี่ครับ ครับเพิ่นลงกันครับ นี่ครับ สวยครับใบนี้ครับ นี่ครับลายเพิ่น นี่ครับ โชคดีครับ โชคดี มาเจอเลย เพิ่นอยู่ข้างล่างเลยครับ เหงาเพิ่นอยู่ข้างล่าง ผมบ่รู้ว่าอีกใบเพิ่นจะด่างบ่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมหาไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวจะมาตามเก็บเอาครับ โอ้ นี่ครับ โชคดีครับ โชคดี เจอแล้ว เพราะว่าสองเดือนสามเดือนแล้วผมบ่ได้ออกมาครับ นี่ นี่มามือแรกครับ นี่ก็น่าจะเป็นลายขน เป็นไวรัสครับ แต่ว่าต้นนั้นโชคดีครับ เจอแล้ว นี่ครับ ตามหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ตามหาไปเรื่อยๆก่อน นี่กระด้างอยู่ครับเป็นไวรัสครับ เป็นด่างไวรัส นี่ครับ ฝนเพิ่งตก ประมาณจักสองสามมื้อก่อนนะครับเพิ่นหยุดแล้วก็เลยออกตามหาเบิ่งเพราะว่าใบบอน ช่วงประมาณเดือนสองเดือนเพิ่นเพิ่นถิ่มใบเบิดเลยครับแถวเนี้ย เพิ่นขึ้นมาใหม่ครับ บ่น่าจะมีครับน่าจะมีอยู่ต้นเดียว แม่นครับมีต้นเดียวแค่นั้น นี่ครับฝั่งโน้นก็มีนะครับฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวผมต้องได้ข้ามไปหานะ นี่ครับ เพิ่นขึ้นอยู่ตามคลอง นี่ครับฝั่งนี้นะครับลองลองตามหาฝั่งนี้ดู นี่ครับ ผมต้องค่อยๆย่างไป นี่ครับนี่ นี่ก็เป็นไวรัสครับไล่ขนนกอ้าวครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ แต่เพิ่นคือด่างหน่อยแท้ เพิ่นด่างหน่อยครับ ต้นนี้รู้สึกว่าบ่ลงก้านครับ รู้สึกว่าบ่ลงก้าน นี่ครับ ด่างใบเดียวครับ ด่างใบเดียวผมอาจจะบ่เก็บไป นี่ครับพี่น้องอีกต้นหนึ่งครับเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ครับ เป็นน่าจะเป็นไวรัสมากกว่าครับบ่น่าจะด่าง ครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ลงก้านพร้อม ครับ ครับผม ตามหาต่อไป เพื่อโชคดีเจอด่างครับ ตามหาต่อไปครับ นี่ครับ พอพี่น้องครับ พ้ออีกแล้วครับพ้ออีกแล้ว นี่ครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งก่อนว่าเพิ่นลงกันบ่ โอ้ครับพี่น้องลงกันครับ ลงกันครับลงกัน นี่ครับลงกันครับ นี่ครับลงกันครับ นี่ครับ ฮอดเหงาเลยครับ นี่ครับผมบ่ได้เปิดเบิ่งนี่ครับ นี่นะครับ ลงกันอยู่ถึงเหงาเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โชคดีครับโชคดีเจอสองต้นแล้วครับ เจอสองต้นแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะมาตามเก็บทีหลังนะครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยก่อน ป่านี่ผมบ่เคยมาจากเทือเลยครับมามาครั้งแรก มาครั้งแรกครับ โอ้ครับพี่น้องเจออีกแล้วครับ พี่น้องครับเจออีกแล้วครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้สองใบครับสองใบต้นนี้สองใบเลยโอ้ครับดังดัง ด่างสวยครับด่างสวยนี่ครับ แต่ใบเพิ่นรู้สึกว่าจะยิกครับจะยิกจะงอ นี่ครับ นี่นะครับ เพิ่นออกชมพูพร้อมครับใบเพิ่น นี่ครับโอ้ต้นนี้ก็ด่างลงกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ต้นนี้ก็ลงก้านครับ เป็นบอนหน้าครับตัวเนี้ยก้านเขียวครับ นี่ครับเพิ่นสองใบเลย นี่ครับแต่ใบเพิ่นจะเป็นเป็นยิกยิกครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้คู่กันเลย ครับ ส่วนต้นส่วนส่วนใบนี่บ่ลงก้านครับแต่ว่าใบนี้ลงก้านครับ เพิ่นอยู่นำกันนะครับ โอ้โชคดีครับสามต้นแล้วครับ สามต้นแล้วสามต้นแล้วครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับป้านี่โอ้ครับเจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว เจออีกแล้วครับ ป้าดครับผมนี่ป้าบอนด่างชัดๆได้ครับเนี่ย นี่ครับนี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับอีกต้นหนึงครับ นี่ครับตัวนี้ออก ออกขอบใบเป็นสีชมพูครับเนี่ย ขอบใบเป็นสีชมพูเลย นี่ครับสี่หาต้นแล้วครับ โอ้แต่แต่เพิ่นโบลงก้านครับ แต่ก่อนนี่โอ้ลงลงครับลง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 ก้านครับลงก้าน ลงก้านอยู่ครับ เดี๋ยวครับต้องเบิ่งก่อน นี่ครับนี่ลงก้านครับ ลงก้านแบบแจ่มเลย ครับลงก้านเลยเดี๋ยว ผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับลงก้านครับ นี่ครับ นี่ครับลงก้านเลยครับ นี่ครับลงก้าน ต้นนี้ผมอาจจะ เอาไปไว้เป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับเนี่ย แม่พันธุ์เพราะว่าเพิ่นด่างงามขนาดเลย นี่ครับลงก้านยังยังสวยเลยครับ ลงก้านยังสวยเลย นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกอเดียวกันนะครับเนี่ย นี่ครับก็จะเป็นกอเดียวกันเลย นี่ครับ จะด่างลงก้านนะครับโชคดีครับสี่หาต้นแล้วครับ เอานี่ครับเจออีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว นี่ครับต้นนี้ครับ นี่ครับอยู่ติดๆกันเลยครับเนี่ยนี่ครับ อยู่ติดๆกันเลย ตัวนี้เพิ่นลงก้านบ่เนาะ ต้นนี้บ่ลงก้านครับ แต่เพิ่นกระด้างอยู่ในป่าเดียวกันเลยโอ้โชคดีครับโชคดีออกมามือแรกก็เจอเลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ นี่ครับ นี่ก็จะเอาเก็บเก็บไปนะครับไอ้เพิ่นใบยิงยิกนี่ก็ลองจะเอากลับบ้านน้ำนี่ครับ เมื่อยก็คุ้มครับ อ้าวครับมาเจออีกแล้วครับนี่ต้นเล็กๆครับนี่ครับ นี่ครับต้นเล็กๆเพิ่น ต้นน้อยๆนี่ครับเป็นบอนหน้านะครับก้านเขียวครับ อืมเพิ่นอยู่ป่าเดียวกันเลยครับเนี่ย ต้นนี้ก็อืมนี่เออดีครับนี่ต้นนึงครับ นี่ครับ นี่ครับใบนี้ก็มีก็แม่นครับแต่เป็นใบเก่าแล้ว นี่ครับตัวนี้ออกชมพูเลย ตัวนี้เป็นออกชมพูเลยครับ ตัวนี้ออกเป็นชมพูเลย นี่ครับเพิ่นลงกันนะครับเด้อ นี่ครับลงกันงามสวยขนาดนะครับตัวนี้ นี่ครับ ลงกันครับ นี่ครับต้นนี้ครับ สองใบนี่ครับ ครับผมใบหนึ่งจะเป็นเป็นยิกยิกครับ โชคดีครับเจอหาหกต้นแล้ว นี่ครับเป็นอยู่กลุ่มเดียวกันเลยเนี่ยตัวนี้ด่างยองด่างหน่อยๆครับ โชคดีครับโชคดีครับ ออกมามือแรก เดี๋ยวผมจะเก็บทีเดียวเลย โอ้ครับพี่น้องพ่ออีกแล้วครับ โอ้ย ติดตม ติดตมครับ ติดตมติดตมนี่ครับ นี่ครับเจออีกแล้วครับ เจ็ดแปดต้นแล้วครับ โอ้คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มมือนี่คุ้มเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ลงก้านครับใบนี้ ใบนี้บ่ลงก้านแต่ว่าหนาหนาเพิ่นสวยอยู่ครับ เจ็ดแปดต้นแล้วอ๋อครับตามไปอีก ตามไปอีกครับ ป้านี่เป็นป้าด่างโอ้ครับเจออีกแล้วครับเจอเจอเจออีกแล้วโอ้เยอะเลยครับ ป้าดหลายเลย พี่น้องครับหลายเลยครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับต้นน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับว่านี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ เอานะครับอีกเจออีกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ นี่ตัวนี้ชัดเจนเลยครับเนี่ยด่างครับนวลครับ ด่างชัดเจนครับลงก้านเลย ลงก้านสวยขนาดเลยครับ นวลนะครับ เป็นสิบสิบต้นแล้วครับที่เจอนี่ครับ เมื่อยแต่แต่คุ้มครับนี่ครับเจออีกแล้วครับ อู้ปลานี่เป็นปลาด่างอีหลีครับ นี่ครับ เป็นปลาด่างครับ นี่ครับ สองใบครับอยู่อยู่นำกันเลยก่อนเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเบิ่งความด่างของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะหกจักหน่อยนึงนี่ครับเบิ่งความด่างของเพิ่น นี่ครับเบิ่งเบิ่งการเพิ่นด่างครับเนาะกลางเพิ่นเพิ่นลงกันนะครับ นี่ครับลงกันแบบชัดเจนเลยครับ นี่ครับลงกันชัดเจนเลย นี่ครับลงกันชัดเจนเลย สวยครับสวย ก้านเพิ่นขาวเลยครับ ผมจะเก็บไปทีเดียวเลยครับ โชคดีมากๆมื่อนี้ นี่ครับสองใบนะครับ สองใบด่างครับ ต้นนี้สองใบด่างนะครับ เป็นสิบสิบต้นแล้ว ครับผม เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยมาเจอแล้วเมื่อยแต่คุ้มครับ เมื่อยแล้วคุ้มครับนี่มามุมนี่นี่ครับพี่น้องเจออีกแล้วครับ นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ด่างขาวออกชมพูนะครับ แต่เบิ้งตรงเบิ้งใบนี่ ใบนี่โบด่างครับด่างใบเดียวครับแต่ผมตรงเบิ้งว่าลงกันโอ้ลงกันครับพี่น้อง ลงกันครับ นี่ครับลงกันเบิดเลยตัวใดที่ที่ด่างจะลงกันทั้งนั้นครับ นี่ครับ นี่นะครับ ครับผมลงกันครับ เป็นสิบต้นแล้วครับ คุ้ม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 มากๆเลย ครับ มาหาปลานี่คุ้มเลยครับ มาเมื่อแรกกับผมโชคดีเลย มาเมื่อแรกโชคดีครับมาเมื่อแรกโชคโชคดี โชคดีอีหลี นี่ครับต้องออกมาทางนอกเบิ้ง ผมบ่ได้ทำคลิปมานี่ ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วครับบ่ได้ออกตามหาเลยเพราะว่า บอนแถวนี้จะทิ้งใบไปเลยนี่ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นใบใหม่ของเพื่อนนี่ครับใบหนึ่งครับอยู่ข้างในเลย นี่ครับต้นหนึ่งครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ครับว่าเพิ่นจะลงกันบ่ต้องเบิ่งก่อนนะครับ ต้องเบิ่งก่อนนะครับ ลงกันครับพี่น้องลงกันครับ นี่ครับลงกันครับ นี่ครับเป็นเศษเลยครับ นี่ครับลงกันนะครับ ประมาณสิบสามสิบสี่ต้นแล้วครับ โชคดีครับโชคดี ถ้าพี่น้อง ต้องการนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการ เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะมาขุดเดี๋ยวผม นี่ครับใบนี่สวยครับเป็นติดชมพู่ครับ นี่นะครับ ขอบใบติดชมพู่เลย มันจะลงกันบ่ล่ะ ต้นนี้บ่ลงกันครับ ออกติดชมพู่แต่บ่ลงกัน นี่นะครับสวยงามครับสวยงามมากๆเลย มึงมึงต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็บ่ลงกันครับแต่ว่าด่างแต่บ่ลงกัน แต่ลงลงกันกับส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับพี่ต้นที่ลงกันงามๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ลงกัน ครับยังตัวนี้ก็สวยๆเลยครับลงกันครับ นี่นะครับ ลงกันสวยๆเลยครับ ครับผม เจอสิบกว่าต้นครับโชคดีมากๆลงการแบบสวยๆเลยครับสวยงามมากๆเพิ่นลงการครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาครับ ฝนก็จะตกแล้วครับเนี่ย ฝนจะตกแล้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยวป้านี่นะครับป้านี่เดี๋ยวผมจะตามขุด ถามขุดไปเทื่อละต้นครับน่าจะสิบสิบสิบกว่าต้นนะครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นจะอยู่ตามริมน้ำแบบนี้ ริมไหนาครับริมคลอง สิบสิบ ทุลักทุเลจังหน่อยครับ นี่ครับสิบกว่าต้น นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งอีกครับ เบิ้งความงามของเพิ่นอีกครับดูนี่ครับนี่ครับต้นนี้ ต้นนี้ครับเบิ้งความงามงามเพิ่นอีก นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับอยู่นำกันเลยครับติดกันเลยสามสามใบ ครับผม อยู่นี่ เดี๋ยวผมเก็บแล้ว เพราะว่ามันก็จะมันจะก็มันเขาก็ต้องมีหลายอยู่แล้วครับอยู่เนี่ยเดี๋ยวมือหนาผมก็ต้องเก็บมาเก็บตามเก็บใหม่ เพราะว่าที่ตรงนี้จะไม่มีคนเขามาเก็บครับ ครับผม ดีใจครับดีใจมาเมื่อแรกก็เจอเลยครับ นี่นะครับ ดีใจมากๆเลย คุ้มครับคุ้มคุ้มมาเมื่อนี้แบบย่างคุ้มเลย นี่นะครับ ใบนี้แปลกที่สุดครับ เป็นแปลกๆครับใบนี้แต่เพิ่นด่างหลายเลย นี่ครับด่างหลายครับเป็นแปลกๆนี่ครับกอเดียวกันนะครับเนี่ย นี่นี่คือกอเดียวกันนะครับ ใบต้นนี้นะครับแปลกๆนี่นะครับที่เพิ่นด่างลงกันนะครับ นี่นะครับ ด่างลงกันชัดเจนเลยครับ นี่ครับ ด่างลงกันชัดเจนครับ ใบเพิ่นจะออกเป็นสีชมพูครับตรงขอบครับขอบใบจะเป็นสีชมพู อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะตามเคปแล้วครับเพราะว่ายังฝนก็จะตกพอดี ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ครับผมถ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาทำคลิปบ่อยๆครับช่วงนี้เพราะว่าอย่างเพราะว่ายังเหลืออยู่ฝั่งโน้นหลายครับเพราะว่าผมจะออกตามหาอีก แต่ว่านี่ก็สิบกว่าต้นแล้วครับสำหรับปลานี่ ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะ ไล่ขุดแล้วครับผมสวัสดีครับ